เข้าสู่วันที่ 7 ของทริปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเป็นวันแห่งช้อปปิ้งครับ มานั้นก็เที่ยวไปหลายที่แต่ยังไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราก็จะเดินในโซนนี้ครับใกล้ๆโรงแรมโซนนัมบะนะครับ เราจะไปพวก Namba walk นี่ครับ เราอยู่กันที่ Namba walk แล้วก็เดี๋ยวจะเดินแถวนี้ครับ ดูพวก GU Uniqlo ครับ แล้วเดี๋ยวไปเดินชินไซบาชิครับ ดูโซนแถวๆนี้ครับช้อปปิ้ง เดี๋ยวพาไปดูครับว่าแถวนี้มีอะไรช้อปปิ้งกันบ้างครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม BenYot ด้วยนะครับ
ส่วนใหญ่เวลาซื้อของฝากนะครับนักท่องเที่ยวก็จะมาซื้อกันพวกร้านดองกี้ฮอเต้นะครับ หรือว่าจะเป็นพวกร้านยามัตสึโมโตะหรืออย่างที่โอซาก้านี่ก็จะมี มัตสึคิโยนะครับ ร้านนี้ก็ไม่แพงครับ2ร้านนี้ แล้วก็จะมีพวกซูกิดรักครับ พวกร้านยานั้นก็จะมีพวกของด้วยนะครับ ราคาก็โอเคเลยครับ หรือว่าจะเป็นตามห้างครับ ห้างก็จะต้องไปพวกอีออนครับ หรือว่าร้าน LIFE นะครับ ร้าน LIFE ก็จะมีพวกของสดผักผลไม้ด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีนันไกนัมบะนะครับ ข้างล่างก็จะมี แหล่งช้อปปิ้งครับ Namba walk แล้วก็ฝั่งตรงข้ามครับนี่ครับ โออิโออินัมบะมารุอิครับ ในนี้ก็จะมีห้างนะครับ แล้วก็จะมีร้าน GU Uniqlo อยู่ในนี้ครับ GU อยู่ชั้น 6 นะครับ แล้วก็ Uniqlo อยู่ชั้น 7 ครับ บริเวณนี้นั้นก็แหล่งช้อปปิ้งเยอะครับ ย่านนัมบะครับ บริเวณชั้น 5 ของห้างโอเออีครับ จะมีร้านซีเลียครับ ก็จะเป็นทุกอย่าง100 เยนครับ แต่ละอย่างนี้น่าซื้อมากครับ แนะนำเลยครับ ร้านนั้นก็ใหญ่ด้วยนะครับ ทุกอย่าง100 เยนครับ ร้านซีเลียนี่ครับ อยู่ชั้น 5 ของห้างโออิโออิ
ช้อปปิ้งกันถึงเที่ยงแล้วก็ได้เวลาเติมพลัง เดี๋ยวจะพาไปร้านแบบ local local ใกล้กับศาลเจ้านัมบะยาสกะไปกันครับ
ตอนนี้เรามาหาอะไรทานมื้อกลางวันกันครับ ร้านนี้นั้นจะอยู่ใกล้ๆกับศาลเจ้านัมบะยาสกะเลยนะครับ จากศาลเจ้าเดินมานิดเดียวครับ ประมาณ100 เมตรครับ เรามากันที่ร้านซันคิวครับ นี่ครับอยู่ด้านหน้าของเราครับ ร้านซันคิวทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นร้านแบบ local local ครับ จากศาลเจ้านั้นก็เดินตรงมาจะเห็นโดมิโนพิซซ่านะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเดินมานิดเดียวครับ ก็จะเจอกับร้านซันคิวนี่ครับ ทางซ้ายมือของเรา ถ้าใครชอบร้านแบบ local ก็ต้องมาร้านนี้เลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทานกันครับ
ร้านอาหารซันคิวร้านอาหารบ้านๆสไตล์มาทานข้าวบ้านอากงอาม่าคุณตาคุณยายที่โอซาก้า เจ้าของร้านอากงอาม่าทำให้ทาน ภายในร้านค้านั้นห้ามถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายได้แต่อาหารครับ เมนูของร้านซันคิวก็จะเป็นเมนูคัตสึชุบเกล็ดขนมปังทอดครับ ทั้งอีบิกุ้ง ปลา หมูทงคัตสึ ขอบอกเลยครับอาหารอร่อยราคาไม่แพงเซตหนึ่งไม่ถึง 1,000 เยนอากงชุบเกล็ดขนมปังทอดกันให้สดๆเป็นจานๆเลยครับเรียกได้ว่าเพื่อนๆที่ชอบสไตล์มาทานร้านอาหารบ้านๆแนะนำเลยครับที่ร้านซันคิวครับ ร้านนั้นก็ตั้งอยู่ไม่ไกลจากศาลเจ้านัมบะยาสกะหรือศาลเจ้าโคสิงโตเดินเพียง100 กว่าเมตรเองครับเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านเอาไว้ให้นะครับ เติมพลังทานอาหารอร่อย happy happy ที่ร้านซันคิวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อครับเดินจากร้านซันคิวมานิดเดียวครับเรามากันที่ห้างสรรพสินค้าไลฟ์ ห้างไลฟ์สาขานี้จะมี2ชั้นมีจำหน่ายทั้งของสดผลไม้ของกินขนมของฝากของใช้มากมายราคาโอเคเลยครับเรียกได้ว่าหากต้องการซื้อของกินขนมของใช้ก็มาจบที่ร้านนี้กันได้เลยครับ
ค่ำคืนวันสุดท้ายของทริปโอซาก้าเกียวโตนะครับเดี๋ยวเรามากันที่ร้านนี้ครับร้านชาบูเตอิ ก็อยู่ในย่านชินไซบาชิเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกันครับ มาทริปนี้นั้นก็ยังไม่ได้กินชาบูเลยนะครับเลยเดี๋ยวขอมาปิดท้าย มื้อค่ำครับของทริปนี้กันที่ร้านชาบูชาบูนี่ครับ ชาบูเตอิครับเดี๋ยวเราเข้าไปทานกันครับ มื้อค่ำวันสุดท้ายของทริปนี้นะครับเราก็ยังอยู่บริเวณ Namba walk ครับ นี่ครับร้านอาหารมื้อค่ำของเราอยู่ทางขวามือ คือร้าน Daiki Suisan นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปทานกันครับเมื่อสักครู่นั้นเราไปที่ตรงสาขาชินไซบาชินั้นคนเยอะมากครับเราเลยเดี๋ยวเราจะมาทานตรง Namba walk นี่ครับไม่ต้องรอคิวเลยครับเจ้าเดียวกันเลยนะครับ Daiki Suisan ครับเดี๋ยวเรา เข้าไปทานกันครับ เจ้านี้นั้นก็จะเป็นซูชิสายพานเหมือนกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราทานกันครับ Daiki Suisan ครับ
ปิดท้ายมื้อค่ำวันสุดท้ายวันนี้เรามากันที่ร้านซูชิสายพานอีกหนึ่งร้านดังคือ Daiki Suisan Kaiten Sushi หลังจากที่เราได้ทานซูชิสายพานคุระซูชิและซูชิโร่ไปแล้วร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านดังที่ห้ามพลาดเลยครับ Daiki Suisan Kaiten Sushi ร้านซูชิสายพานที่เน้นเรื่องความสดของวัตถุดิบทางร้านมีหลายสาขาซึ่งสาขานี้ที่เรามาคือสาขา Namba walk ก่อนหน้านี้เราไปกันที่สาขาโดทงบุริมาคนเยอะมากคิวยาวมากเลยครับได้หาสาขาใกล้เคียงมาที่ Namba walk มาถึงก็เข้าได้เลยครับไม่มีคิวครับ มาแล้วก็ห้ามพลาดกับเมนู bluefin tuna เมนูดังของทางร้านครับ หรือหากเพื่อนๆไม่มีเวลาทางร้านก็จะมีจัดเป็นเซตซูชิจำหน่ายเป็นแพ็คไว้ที่หน้าร้านด้วยนะครับ
ร่างกายมัน ร่างกายมันงง หามากินดึกขนาดนี้ ไม่กิน
คืนนี้นะครับวันนี้ก็ช้อปปิ้งทั้งวันเลยครับแล้วก็เมื่อสักครู่กิน Daiki Sushi นะครับที่สาขา Namba walk ตอนนี้เราก็เดินมาสำรวจ ตลาดคุโรมงครับตลาดปลาในเมืองโอซาก้าครับก็อยู่ใกล้ๆตัวนัมบะเลยครับอยู่ใกล้ๆสถานีนิปปอนบาชิเลยครับอันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนครับแล้วก็เดี๋ยวจะปิดท้ายบรรยากาศตรงนี้นะครับที่ตลาดปลาคุโรมงไม่แน่ครับพรุ่งนี้เช้าเรามีเวลาเราจะมาทานที่นี่กันนะครับที่ตลาดปลาคุโรมงครับสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ำคืนวันสุดท้ายของทริปค่ำคืนวันนี้ก็จะหงอยๆนิดนึงครับเป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้กลับบ้านแล้วเพื่อนๆก็คงเป็นเหมือนกันใช่ไหมครับแต่การท่องเที่ยวมาแล้วก็ต้องกลับเริ่มทริปแล้วก็ต้องจบเพื่อที่จะได้มีทริปอื่นๆให้เริ่มใหม่ต่อๆไป ค่ำคืนนี้ก็ขอปิดคลิปกันที่ความสงบยามค่ำคืนริมคลองโดทงโบริเดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้โอยาซูมินาไซราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีตอนเช้าโอไฮโอโกไซมัสครับวันนี้วันสุดท้ายของทริปนะครับวันที่8ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วครับเดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์นะครับแล้วเราก็จะไปหาอะไรทานใกล้ๆโรงแรมครับแล้วก็จะไปบริเวณตลาดปลาคุโรมงนะครับเสร็จแล้วก็กลับมาหยิบกระเป๋าครับแล้วก็เดินทางไป Rinku Outlet ครับซึ่งอยู่ใกล้ๆตัวสนามบินเลยนะครับแล้วก็จากรินคุเราก็จะเข้าสนามบินคันไซครับ flight เราประมาณ1 ทุ่มครับ เดี๋ยววันนี้เราไปกันครับตลาดปลาคุโรมงแล้วก็ Rinku Outlet แล้วก็ไปสนามบินคันไซครับ เช้านี้นะครับเรามากันที่ตลาดปลาคุโรมงครับ เดี๋ยวเราจะมาหาอะไรทานแถวนี้นะครับที่ตลาดปลาคุโรมงครับ ด้านหน้าคนนั้นก็เยอะเลยนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นพวก ทอดๆครับอันนี้ มีพวกแซนด์วิชครับ ช่วงเช้าๆตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงครับ นี่ครับด้านหน้าคนเยอะเลยนะครับเดี๋ยวแพลนให้ดูรอบๆครับ
Kuromon Market หรือคุโรมงอิชิบะฉายาโอซาก้า Kitchen ครัวของเมืองโอซาก้าตลอดความยาวเกือบ 600 เมตร มีร้านค้ากว่า 150 ร้านค้า มีสินค้าหลากหลายมากมาย ทั้งปลาสดๆ อาหารทะเลกุ้งหอยปูปลา เนื้อสัตว์ ผักผลไม้ มีร้านอาหารที่ปรุงสดทำกันให้สดๆ เรียกได้ว่าได้ทานของดีของสดของอร่อยกันเลยครับ ร้านส่วนใหญ่ก็จะเปิดกันตั้งแต่ 9 โมง 10 โมง ไปจนถึงช่วงเย็นๆ บางร้านนั้นเปิดถึงค่ำเลยครับอย่างซุปเปอร์ที่เรามาเมื่อคืนดึกๆก็ยังเปิดอยู่เลยครับ นอกจากร้านอาหารของกินแล้วที่ตลาดคุโรมงก็จะมีร้านขายขนมขายของฝากด้วยนะครับ ทั้ง NY New York Perfect Cheese ขนมดังที่บางที่สนามบินของหมดครับโตเกียวบานาน่าโปเตโต้ฟาร์มชิโรอิโคอิบิโตะช็อกโกแลตฮอกไกโดถั่วพิตาชิโอทาโร่งาดำขนมของฝากดังๆเพียบ เรียกได้ว่ามารวมกันไว้เลยครับ ราคาก็ถือว่าโอเคแนะนำมาช็อปกันได้เลยครับ แล้วกลับไปแพ็คของกันที่โรงแรมได้ครับ
มา
เดี๋ยวเรามาทานกันที่ร้านนี้นะครับ อยู่ทาง ซ้ายมือของเรานี่ครับร้านนี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทานกันครับ มื้อเช้าของเราวันนี้ครับ
เป็นอย่างๆ
นุ่ม เอาปลาแซลมอนในข้างบน
ร้านไมโดโอคินิโชคุโดนานิวะร้านจะอยู่ตรงนิปปอนบาชิหน้าตลาดคุโรมงเข้ามาถึงก็จะมีเมนูอาหารต่างๆเป็นจานๆอยู่ในตู้ให้เราเลือกแต่ละเมนูก็จะมีป้ายราคาบอกอยู่ราคาส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 100-400 เยน มาใกล้ตลาดปลาก็ต้องทานปลากันครับเมนูส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นอาหารทะเลครับเลือกหยิบใส่จานมาแล้วก็ให้พนักงานครับซึ่งพนักงานร้านนั้นจะเป็นคุณป้าทั้งหมดเลยครับให้คุณป้าทำร้อนให้แล้วคุณป้าก็จะยกมาให้ที่โต๊ะครับอาหารของที่ร้านไมโดนั้นก็สดอร่อยราคาไม่แพงทานง่ายสะดวกครับมีน้ำชาให้ด้วยนะครับเพื่อนๆที่มาแถวนิปปอนบาชินัมบะตลาดคุรุมงก็แนะนำเลยครับร้านนี้ครับที่ร้านไมโดโอกินิโชคุโดนานิวะเดี๋ยวขึ้นชื่อร้านเอาไว้ให้ครับ เดี๋ยวเราเติมพลังทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเราจะกลับไปแพ็คของจัดกระเป๋ากันที่โรงแรม FL Hotel Doutonbori แล้วก็เดินไปยังนัมบะ Station จากนั้นเราจะนั่งรถไฟนันไกเพื่อออกเดินทางไปยังรินคุเอาเลทใกล้สนามบินคันไซกันครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีนัมบะนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟนะครับนานไกครับจากนัมบะ Station นะครับ ซึ่งจะเป็นทางเดียวกับที่ไปสนามบินคันไซเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนั่งบริเวณนี้ครับไปลงรินคุก่อนครับ ซึ่งรินคุเอาเลทนั้นจะอยู่ทางเดียวกับไปสนามบินคันไซเลยครับ แต่จะต้องลงก่อนถึงสนามบินนะครับ ก็จะนั่งนานไกจากสถานีนัมบะเหมือนกันครับ เดี๋ยวเรานั่งนานไกไปกันครับ เจอกันอีกทีที่รินคุเอาเลทรินคุพรีเมียมเอาเลทครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปชานชาลาที่ 6 นะครับ ไป Airport Express ครับ for Kansai Airport ครับ จะอยู่ชานชาลาที่ 6 ครับ เวลานั้นรอไปอีกประมาณสัก 15 นาทีครับ 12.23 เดี๋ยวเราไปกันครับนันไกไลน์ครับ ไป Airport Line ครับนี่ครับชานชาลาที่ 6 อยู่ด้านหน้าของเราเลยนะครับ รถมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปขึ้นรถกันครับ นี่ครับก็จะเป็นรถไฟนานไกลนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆรถไฟฟ้าครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ที่ Rinku Premium Outlets ครับ ก็ลงที่สถานีรินคุ Town Station เลยนะครับ แล้วก็จะมีทางเชื่อมมาครับ ออกทางออก4ครับ ก็จะสามารถเดินมาที่ Rinku Premium Outlets ได้ครับ เดี๋ยวเราพาไปชมภายใน Rinku Premium Outlets กันครับ เราก็เข้ามาภายในบริเวณ Rinku Premium Outlets แล้วนะครับ นี่ครับก็มีช็อกโกแลตของฮอกไกโดนี่ครับ ภายในนั้นก็เป็นห้างอีกห้างหนึ่งเลยนะครับ บริเวณนี้จะมีพวก GU ด้วยครับ มีร้านซีเรีย หรือว่าร้าน100 เยนที่เมื่อวานเราซื้อที่ OEOE ตรงนัมบะด้วยนะครับ บริเวณนี้ของขายเยอะเลยครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น food court นะครับนี่ครับมีร้านสเต็กมีราเมง มีมอสเบอร์เกอร์ด้วยครับ ถ้าใครหาอะไรทานก็สามารถมาทานบริเวณนี้ได้ครับ จะมี food court อยู่นะครับที่ Rinku Outlet ครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านฮอนนี่นะครับ ข้างหน้าของเราครับ GU แล้วก็จะมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับ มี2ชั้นครับด้านล่างก็มีเหมือนกันครับ ด้านในก็ยังเดินไปได้อีกนะครับนี่ครับตรงชิงช้าสวรรค์บริเวณนั้นครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับแล้วก็ด้านหน้าของเราครับก็จะมีช็อป Adidas นะครับ นี่ครับขวามือมีแก๊ปครับ อันนี้ก็เดินข้ามไปได้เลยนะครับมีสะพานเชื่อมเลยครับ เชื่อมข้ามไปได้เลย
Rinku Premium Outlets ตั้งอยู่ที่รินคุทาวน์ใกล้กับสนามบินคันไซ อยู่ตรงข้ามกับสนามบินคันไซเลยครับ ภายใน Rinku Premium Outlets มีร้านค้าแบรนด์ต่างๆ มากมาย ทั้งรองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋านาฬิกา เครื่องประดับเครื่องสำอางเครื่องครัว แบรนด์ดังๆนี่เพียบครับ Nike Adidas Puma Asics Samsonite Gap Coach Boss Casio ช็อปกันได้แบบจุกๆไปเลยครับ รวมไปถึงมีร้านอาหารที่คอยให้บริการอำนวยความสะดวกช็อปเสร็จเติมพลังกลับไปช็อปต่อกันได้เลยครับ Rinku Premium Outlets เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 20 นาฬิกา 2 ทุ่มครับ ยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์จะปิดเร็ว 1 ชั่วโมงปิดเวลา 19 นาฬิกา 1 ทุ่มครับ จาก Rinku Premium Outlets เราจะเดินทางไปสนามบินคันไซโดยรถบัสลิมูซีน จากรินคูไปสนามบินใช้เวลาเพียง 15 นาทีเองครับ ค่าโดยสารผู้ใหญ่ 300 เยน เด็ก 150 เยน สามารถใช้ IC Card คันไซ One Pass แตะได้เลยนะครับ รถบัสนั้นจะออกทุกต้นชั่วโมงตั้งแต่เวลา 10 โมงครับ รอบแรกนั้นก็ 10 โมง 10 นาที 11 โมง 10 นาที เที่ยง 10 นาที ช่วงบ่ายก็จะเป็น 14 นาฬิกา 5 นาที 15 นาฬิกา 5 นาที 16 นาฬิกา 5 นาที ช่วงเย็นนั้นก็จะเป็น 17 นาฬิกา 25 นาที 18 นาฬิกา 25 นาที แต่รอบสุดท้ายเวลา 19 นาฬิกา 25 นาที ใช้เวลาเดินทางถึงสนามบินเพียง 15 นาทีเองครับ หรือเพื่อนๆที่ไม่ต้องการนั่งรถบัสก็เดินไปขึ้นรถไฟที่สถานีรินคูทาวน์นั่งไปสนามบินคันไซได้เช่นกันครับ
听话或大声交谈。如果需要使用音乐播放器等设备，请您戴上耳机。谢谢。
Sound emitting device, please lower the volume so as not to disturb other passengers.
ชาญวิทย์ยังให้ด้วยว่าชาญวิทย์
스카이 셔틀을 이용해 주셔서 대단히 감사합니다. 이 버스는 간사이 공항 제1터미널 행입니다. 전망홀 및 제
To tap the card again on your way out.
刷卡的乘客请注意，下车时不需要刷卡，请直接下车。
IC 카드를 이용하시는 분께
関西空港第一ターミナルです。お降りの際はお忘れ物にご注意ください。ご利用ありがとうございました。
即将到站。
ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินคันไซแล้วครับนี่ครับเรานั่งคันนี้ครับ Airport Limousine นะครับจาก Rinku Outlet Premium Outlet นี่ครับมาตรงนี้ครับ Airport Limousine ก็จะมาถึงที่ Terminal 1เลยครับค่ารถจาก Rinku Premium Outlet ก็จะอยู่ที่ 300 เยนนะครับสามารถจ่ายเป็นพวก IC card ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปเช็คอินกันแล้วครับที่สนามบินคันไซครับ ระหว่างรอไฟนะครับเดี๋ยวเรา ระหว่างรอไฟนะครับเดี๋ยวเราเดินผ่านตรงนี้ครับตรง JR Ticket ที่วันแรกเรามานะครับนี่ครับนานไกลไลน์หรือว่าจะเป็นตัว JR นะครับเดี๋ยวเราไปรอกันฝั่งตรงข้ามครับฝั่งตรงข้ามนั้นก็จะมีเป็น Aero Plaza นะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในกันครับว่าจะมีอะไรครับ Aero Plaza ครับ นี่ครับเข้ามาด้านในนั้นก็ขวามือมีลอสันนะครับ แล้วก็จะมีร้านสปาเกตตี้ด้านบนครับ มี Hotel Nikko ด้วยครับ ซ้ายมือนั้นก็จะเป็นคาเฟ่ลาวส์นะครับ เดี๋ยวมาเดินดูกันต่อครับ นี่ครับก็มานั่งรอกันตรงนี้ได้ครับ สามารถชมเครื่องบินได้ด้วยนะครับนี่ครับด้านหน้าของเรา นี่ครับ ชมเครื่องบินขึ้นได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านกาแฟครับเซคเทเลีย นี่ครับร้านกาแฟ นี่ครับขึ้นมาบริเวณชั้น2นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านอาหาร ค่อนข้างหลายร้านเลยครับ ซ้ายมือมีร้านริวคะครับ นี่ครับเมนูก็อยู่ประมาณเริ่มประมาณ800เยนครับ เป็นพวกราเมงนะครับ มีราเมงเกี๊ยวซ่ากลิ่นนี่หอมออกมาเลยครับ ทางขวามือเป็นร้านพิซซ่านะครับ เดี๋ยวเดินมาดูกันต่อครับ อันนี้เป็นโอลิฟ ฮิล ก็เป็นพวกพิซซ่าสปาเกตตี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็มีอีกร้านหนึ่งครับ อ่านว่าอะไรไม่แน่ใจนาคาอุหรือเปล่าครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พวกอูด้งครับร้านนี้เป็นอูด้งแล้วก็มีเป็นข้าวด้วยครับเป็นพวกข้าวนะครับอันนี้เป็นอูด้ง มีแกงกะหรี่ด้วยครับ ก็อยู่บริเวณชั้น2นะครับแอโร่พลาซ่าครับตรงนี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังเดินไปเช็คอินแล้วนะครับจากแอโร่พลาซ่าครับเดี๋ยวเราจะเดินไปเช็คอินกัน flight ของเรานั้นจะเป็น Air Asia X นะครับ XJ611 ครับ flight ก็จะออกเวลา 1 ทุ่ม 15 นาทีนะครับ 19.15 เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันครับ Air Asia X XJ611 ครับ ตอนนี้เราก็เช็คอินเข้ามาด้านในแล้วนะครับด้านในนั้นก็จะมีเป็น Duty Free ครับนี่ครับเครื่องสำอางเยอะมากครับ Dior La Mer Lancôme SK2 โอ้เยอะครับ ช็อปได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่จะมาช็อป Duty Free ครับ
ทริป 8 วัน 7 คืนโอซาก้าเกียวโตทริปนี้เหมือนจะยาวนาน แต่เวลานั้นผ่านไปเร็วมากเหลือเกินครับ เมืองโอซาก้าและเมืองเกียวโต 2 เมืองที่อยู่ติดกัน แต่ให้ความรู้สึกสัมผัสบรรยากาศที่แตกต่างกัน ทริปนี้ก็ใช้ค่าตั๋วค่าเดินทางพาสต่างๆ ค่าโรงแรมค่ากินไปรวมแล้วตกประมาณคนละ 25,000 บาท มากันในช่วงหน้าร้อนนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะถูกครับ ทั้งค่าโรงแรมค่าตั๋วเครื่องบิน รวมไปถึงเราใช้พาสนะครับ ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากเลยครับ ทริปนี้ก็จะมีซื้อ JR Haruka ใช้เข้าเมืองจากสนามบินคันไซโอซาก้า Metro Pass ใช้เดินทางในโอซาก้า เกียวโตโอซาก้า Sightseeing Pass ใช้ในวันที่ไปกลับเกียวโตโอซาก้า และโอซาก้า Amazing Pass ใช้เที่ยวในเมืองโอซาก้าซึ่งจะรวมค่า metro ด้วยนะครับ ส่วนค่าโรงแรม FL Hotel Doutonbori คืนละประมาณพันต้นๆ ห้องละ 2 ท่านจอง 2 ห้อง แล้วก็ที่เกียวโตเลสึสเตย์ห้องละ 4 ท่านคืนละประมาณ 3,800 บาท เพื่อนๆที่กำลัง plan มาโอซาก้าเกียวโตก็ลองดูนะครับ ลอกแผนได้เลยครับ ทริปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกและได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับ ทริปหน้า BenYot จะพาไปที่ไหนติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดลิงก์ติดตาม BenYot ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไซโยนาระ
ตอนนี้เราก็เดินขึ้นเครื่องแล้วนะครับ XJ611 ครับ ก็ขอจบทริป 8 วัน 7 คืนครับ ทริปโอซาก้าเกียวโตไว้ที่ตรงนี้นะครับ
ผู้โดยสารตรงไปเลี้ยวขวานะคะ